ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะมาอีกแล้วสิจ๊ะนะคะเราเนี่ยเจ้าประจำที่ต้องมาทุกวันสำหรับเพจนี้นะคะ แล้วหัวข้อวันนี้นะคะเป็นเวิร์กช็อปค่ะเป็นเวิร์กช็อปนะคะคั่นรายการโฆษณาเรื่องเวิร์กช็อปที่จะทำให้ทุกคนนะคะสามารถทำได้ด้วยตนเองโดยความสมัครใจนะคะคุณอย่าไปบังคับตัวเองนะไม่มีประโยชน์นะคะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณบังคับฝืนใจทำนั่นคุณก็นะคะอยู่พลังลบละ เอาแบบที่เต็มใจทำแบบที่นะคะมีความสุขโอเคไหมเวิร์กช็อปวันนี้นะคะเวิร์กช็อปวันนี้เอาเป็นว่าใครสะดวกใจทำนะจ๊ะทำนะ การเร่งความสำเร็จให้เร็วขึ้นด้วยการใช้3แรงสั่นสะเทือนนี้ก่อนนอนนะคะคำว่าแรงสั่นสะเทือนย่อยเป็นศัพท์อีกศัพท์หนึ่งก็คือความรู้สึกคุณรู้สึกอย่างไรนะคะการสั่นสะเทือนในความรู้สึกตรงนั้นน่ะนะคะมันจะไปเกิด ภาษาที่ไปสร้างความสำเร็จให้คุณการที่จะทำให้พลังงานที่อยู่ล้อมรอบกายคุณที่มีพลังงานเต็มไปหมดเนี่ยนะคะสื่อสารแล้วนะคะไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณสั่นสะเทือนนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นพลังงานเชื่อมโยงต่อกันนะคะคุณจะใช้รหัสในเรื่องของการเชื่อมโยงพลังงานที่ทุกวันนี้เขาใช้คำว่าจักรวาลเนี่ยนะเชื่อมโยงหรือจูนจิตกับจักรวาลเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของจักรวาลสื่อสารกับคุณด้วย ความรู้สึกและความคิดความคิดยังสื่อสารไม่เท่าไหร่แต่ความรู้สึกเนี่ยเป็นแม่เหล็กเป็นตัวกฎหลักในการที่คุณจะไปดึงอะไรก็ตามตามความรู้สึกที่คุณมีนะคะตามความรู้สึกที่คุณมีเอาเป็นว่านะคะจงรู้ความว่าภาษาของคำว่าแรงสั่นสะเทือนมันก็คือความรู้สึกที่คุณมีต่อชีวิตของคุณนะคะต่อความนะคะรู้สึกในปัจจุบันคุณรู้สึกยังไงคุณก็จะไปดึงแบบนั้นมานั่นเขาเรียกว่าแรงสั่นสะเทือนและการสร้างแรงนะคะการสร้างความสำเร็จให้เร็วขึ้นด้วยการใช้แรงสั่นสะเทือน3อย่างเนี่ยมีดังนี้นะคะข้อแรกแน่นอนแหละวันนี้ทั้งวันนะคะคุณเขียนนะคะถ้าคุณเขียนมันจะเป็นพลังที่สอดคล้องกับหน้าที่การเป็นผู้สร้างของคุณที่สุดเรามีมือนะคะเพื่อการลิขิตนะคะลิขิตชีวิตจะที่รักจงใช้มือลิขิตชีวิตตัวเองนั่นก็คือสมุดหนึ่งเล่มปากกาหนึ่งด้ามมาบรรจงเขียนคำขอบคุณที่คุณได้รับในวันนี้นี่คือสำหรับผู้ที่ต้องการเร่งผลลัพธ์สปีดตัวเองให้หนีเหรอ ให้พ้นจากสภาวะที่มันกำลังสุมตัวนะคะก่อกองไฟอยู่นะในจิตใจคุณถ้าคุณอยากจะให้จิตของคุณพ้นจากนะคะความที่มันนะคะไฟลนก้นขนาดนั้นนะคุณจะต้องเข้าสู่กระบวนการของโลกภายในที่เรียกว่าโลกแห่งจิตวิญญาณของคุณจิตมันเป็นนายกายมันก็เป็นบ่าวท่องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรท่องไปเถอะท่อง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 นะฮะแต่วิธีการทำมันคือวันนี้ที่มันเธอที่เอาของขวัญมาฝากพวกเรานะฮะดังนั้นเนี่ยจงนำไปใช้แล้วคุณจะพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยด้วยตัวคุณเองนะคะเพราะแรงสั่นสะเทือนเนี่ยเขาใช้กันทั้งโลกคนที่เขียนนะคะเกี่ยวกับ The Secret คนที่ประสบความสำเร็จนะคะเกี่ยวในกลุ่มรอนด้าเบิร์นไม่ว่าจะเป็นนะคะคุณอะไร คุณบ๊อบพร็อกเตอร์นะคะบ๊อบพร็อกเตอร์ไม่ว่าจะเป็นดร.โจทิวาลีหรือนะคะเยอะแยะมากมายเนี่ยแทบจะเอ่ยนามไม่หมดไม่เสี่ยงโดยเฉพาะอับราฮัมฮิกส์นะคะเขาอยู่ในกลุ่มที่ใช้นะคะจิตวิญญาณกันล้วนๆและคนเหล่านี้ยังไม่ตายนะจ๊ะยังมีชีวิตอยู่และสร้างผลงานสร้างนะคะในเรื่องราวของไม่ได้บอกความเชื่อเลยนะตอนนี้นะคะเชื่อไม่เชื่อแต่ทำตามเนี้ยมันเกิดผลลัพธ์เพราะนี่คือกระบวนการกลไกของพลังงานเขาทำงานแบบนี้เข้าใจไหมคะดังนั้นถ้าคุณมีความรักในตัวคุณเองอย่างบริสุทธิ์นะคะเคยโอบกอดตัวคุณเองอย่างจริงใจบ้างหรือยัง <laughs> คำนี้มันฮอยจี้เจอแล้วสะดุ้งโหยงนะคะดังนั้นเนี่ยทุกครั้งเนี่ยที่เราทำอะไรเพื่อตัวเราเองถามกับตัวเราเองว่าที่ทำหมดทั้งหมดทั้งมวลน่ะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เป็นการรักตนเองหรือทำร้ายตนเองกันแน่นะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องไปมีเขาเรียกว่าไปพิจารณาดูภาพบททดสอบ การใช้ชีวิตที่ผ่านมานะเป็นบททดสอบที่การรักตัวเองคุณจะอยู่ภายใต้ศีลนะคะภายใต้ศีลและภายใต้ของนะคะเขาเรียกว่าศีลธรรมจริยธรรมกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยเพราะคุณจะนะคะดูแลตัวคุณเองไม่ให้ออกจากกรอบที่เป็นพลังบวกนะคะออกจากกรอบที่เป็นพลังบวกคือมีศีลมีธรรมมีเหมือนดังเกราะป้องกันอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณละเมิดนะคะละเมิดไปข้อใดข้อหนึ่งไม่ว่าข้อไหนก็ตามมันล้วนเป็นเรื่องราวของการจะตีกลับมาทำร้ายชีวิตตัวเราทั้งสิ้นนั่นก็คือพลังลบนะคะดังนั้นการขอบคุณทุกๆสิ่งในชีวิตนั่นหมายถึงตั้งแต่ตื่นนอนยันปัจจุบันก่อนจะเข้านอนเนี่ยนะคะนี่คือเราจะต้องทำเวิร์กช็อปก่อนนอนถูกไหม ตั้งแต่เช้าตื่นนอนคุณขอบคุณที่นอนนะคะที่นอนหมอนหมอนข้างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณใช้นอนแล้วหรือยังรวมทั้งชุดนอนของคุณนะคะหรือนะคะลงจากเตียงนอนเสร็จปุ๊บคุณขอบคุณร่างกายศีรษะจรดเท้าตัวคุณเองแล้วหรือยังนี่คือการที่คุณจะได้มีในเรื่องราวของการ ใช้พลังงาน ที่รู้คุณค่าใน ชีวิตของคุณนะคะในชีวิตของคุณก็คือมีร่างกายของคุณมีข้าวของสิ่งของต่างๆทั้งหมดทั้งมวลล้วนนำมาให้คุณมีความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตเข้าใจไหมคะคุณขอบคุณนะคะแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่อาบน้ำแชมพูครีมนวดนะคะเครื่องแต่งกายนะน้ำหอมเครื่องแป้งอะไรต่างๆของคุณบ้างแล้วหรือยังคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ที่ขายของดีๆอ่ะทำไมเขาเรียกน้องน้องนะคะน้องยาสีฟันน้องแปรงสีฟันน้องนะคะเซรั่มน้องแป้งน้องลิปสติกทำไมเขาเรียกน้องเขาใช้นะคะพลังงานของการขายสินค้าเป็นความผูกพันกับนะคะสินค้าที่เขาขายคือมอบความรักให้กับสินค้าเวลาจะผลิตจะสินค้าจะอะไรต่างๆเขาก็ใช้ความรักความผูกพันให้สินค้าเป็นสินค้าที่ดีเพื่อที่จะไปเกิดเป็นประโยชน์นะคะก่อผู้ซื้อผู้ซื้อซื้อไปใช้เอาไปใช้เกิดประโยชน์ผิวหน้าสวยผุดพองสวยงามลิปสติกสีต่างๆ ที่ถูกใจนะคะมนุษย์หรือคนซื้อมันก็เป็นการสร้างความสุขให้กับผู้ซื้อผู้ซื้อจึงยอมจ่ายตังค์และผู้ซื้อก็บอกต่อบอกต่อแล้วก็ใช้หมดก็มาซื้อซ้ำมันจึงเป็นเรื่องมาที่มาที่ไปของการขายที่ไร้ขีดจำกัดและบนโลกออนไลน์บางยี่ห้อบางแบรนด์นะคะเดือนหนึ่งนะคะขายสินค้าเดือนเป็นร้อยร้อยล้านมันจึงเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเพราะเรื่องของพลังงานความผูกพันและรู้คุณค่าต่อสินค้าที่เขาขายนะคะอันนี้จะเป็นข้อคิดให้กับพวกเราไม่ว่าคุณจะทำอยู่ในอาชีพอะไรวันนี้คุณรักในอาชีพของคุณแล้วหรือยังนะคะถ้าคุณขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณได้คุณจะรู้ค่าในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในตัวคุณและสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดในโลกานี้นะคะอันนี้เป็นความลึกซึ้งละเอียดอ่อนมากเพราะเราเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่ใช่มากอบโกยเนอะไหมไม่ได้มาเอากำไรกอบโกยให้กับชีวิตตัวเองเพราะนะสุดท้ายไม่มีใครเอาอะไรตัว ที่มันกอบโกยหรือนะคะนำในเรื่องราวของนะคะเอามาเป็นของตัวเองและนำไปได้สักคนทุกคนก็จะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนโลกานี้เหมือนเดิมนะคะดังนั้นโจทย์ข้อนี้ที่เราต้องขอบคุณก็คือเราเท่ากับได้ยืมสิ่งของทั้งหมดที่อยู่กับเราเนี่ยนะคะมาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกเราขณะมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้เราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้คุณค่าและขอ ขอบคุณให้เรียบร้อยจะได้ไม่ติดหนี้ติดสินนะคะกับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะเพราะสิ่งของทั้งหมดทั้งมวลเขาคือสสารและเราก็เป็นสสารเดียวกับเหมือนกับเขาเขาเป็นสสารที่ไม่มีจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกแต่เราเป็นสสารที่มีจิตสำนึกจิตใต้สำนึกเขาเป็นสสารที่มีจิตไร้สำนึกนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่เขาเชื่อมโยงนะคะกับจิตเหนือสำนึกด้วยการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เรามองไม่เห็นด้วยตาของเราเนี่ยคอยดูแลสรรพสิ่งสรรพสัตว์ให้ทำงานหรือรับใช้มนุษย์อย่างเราที่เป็นศูนย์รวมและความรักของทุกๆนะคะทุกๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกๆความเป็นพระเจ้าที่นะคะนำในเรื่องราวของมนุษย์เป็นศูนย์รวมทุกสิ่งทุกอย่างผลิตสิ่งของเอ่ยนะ ดูในเรื่องของผลไม้รากไม้อาหารเอ่ยก็เพื่อที่จะออกแบบทั้งหมดทั้งมวลให้มารองรับรับใช้มนุษย์ทั้งหมดเลยดังนั้นเนี่ยเรื่องราวของจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่จะทำให้พวกเราเนี่ยเต็มใจในการที่จะขอขอบคุณสำหรับบางสิ่งบางอย่างที่เรามาอาศัยอยู่ได้หยิบได้ใช้ข้าวของเครื่องใช้แม้เราจะเป็นผู้ที่ควักเงินจ่ายแต่เงินทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้รายได้ของที่เราได้มามันก็เป็นเรื่องราวของการที่ร่างกายก็ไม่ใช่ของเราไปเสาะหาไปทำเงินทำงานมาให้เรานะคะแล้วนะคะ แล้วร่างกายใช้ของเราเหรอนะคะถ้าเราไม่ขอบคุณเนี่ยคุณจะเสียใจนะคะหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยอายุ 40-50 ปี 60 ปีมากไปเนี่ยโดยที่ไม่รู้คุณค่าว่าตัวคุณเองยืมร่างกายมาใช้เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้จิตของคุณความรู้สึกของคุณจิตวิญญาณของคุณน่ะได้นะคะไปโน่นไปนั่นไปนี่ตามใจคุณชอบเนี่ยนะคะร่างกายจะต้องนะคะทำงานหนัก มากมายขนาดไหนนะคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ดูแลหลายๆคนทรุดโทรมไปเยอะมากนะคะทรุดโทรมไปเยอะมากๆๆๆนะคะอันนี้มันทอจีก็เอามาเป็นการเตือนพวกเราทุกๆคนนะคะว่าอย่าประมาทกับคำว่าขอบคุณในร่างกายศีรษะจรดเท้าตัวเองถ้าคุณขอบคุณได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเซลล์ในร่างกายของคุณเขามีจิตไร้สำนึกของเขานะคะซึ่งการขอบคุณจากจิตสำนึกของคุณมันฝังลงไปจิตใต้สำนึกซึ่งจิตใต้สำนึกเข้าไปควบคุมดูแลระบบกระบวนการต่างๆในร่างกายของคุณครบทุกระบบนะคะแม้คุณหลับคุณไม่มีสติสัมปชัญญะจิตใต้สำนึกก็ทำงานทำงานทำงานทุกระบบถ้าคุณขอบคุณจิตใต้สำนึกนี่คือการที่เชื่อมโยงของการรู้คุณค่าของร่างกายของคุณร่างกายของคุณก็จะได้นะคะมีในเรื่องราวของการสร้างเซลล์อะไรต่างๆที่เกิดความสว่างไสวเขาเรียกว่าจุด เซลล์ทุกตัวที่มันมีประจุไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะไม่หลับไหลเขาก็จะลุกขึ้นมาสว่างไสวไปพร้อมกับการเห็นคุณค่าของนะคะจิตสำนึกที่เป็นตัวคุณนี่แหละไปขอบคุณตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ย ก่อนนอนทำไมทำให้ชีวิตของหลายๆคนนะคะที่ใช้การขอบคุณทุกๆสิ่งที่ได้ในวันนี้แล้วทำให้เขาประสบความสำเร็จเพราะการรู้คุณค่าในตัวเองเพราะตัวเองนี่แหละจะเป็นตัวที่จะไปดึงทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความสำเร็จให้กับตัวเองได้โอเคไหมข้อที่2การสั่นสะเทือนข้อที่2เป็นเรื่องของการกตัญญูซาบซึ้งกตัญญู นะความรู้สึกที่ซาบซึ้งกตัญญูต่อนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ต่อชีวิตมันก็เหมือนขอบคุณนะแต่การขอบคุณเนี่ยเป็นการกล่าวด้วยวาจาการเขียนด้วยอักษรนะคะการพูดนะคะการพูดที่บางครั้งไม่ได้ใส่ในเรื่องราวของความซาบซึ้งกตัญญูดังนั้นจึงมาใส่ที่ข้อ2ข้อที่2เนี่ยคุณอาจจะเลือกในเรื่องราวของการที่มีความรู้สึกซาบซึ้งกตัญญูในบางสิ่งบางอย่างที่เป็นพิเศษในคืนก่อนนอนเนี่ยคุณก็เลือกเอาแบบที่คุณอยากจะเอามา เล่นความรู้สึกนะคะคืออาจารย์เมนทอลจีก็สอนในเรื่องของการเล่นกับพลังงานเพราะถ้าคุณเครียดกับพลังงานนะคะคุณก็ไปผิดทางอีกดังนั้นเรื่องชีวิตมันเป็นศาสตร์และศิลป์มันเป็นเรื่องจิตวิทยามันเป็นเรื่องราวที่คุณจะต้อง สนุกสนานเข้าใจไหมคะการปฏิบัติธรรมไม่ใช่ความเคร่งเครียดอย่าไปผิดทางถ้าคุณปฏิบัติธรรมหน้าดำคล้ำเครียดคุณผิดทางเพราะว่าทางของความสุขมันก็คือความเบิกบานและเบิกบานตรงไหนมันจะเคร่งเครียดโอเคไหม ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะ ไม่ใช่เป็นผู้นะคะผู้เครียดแล้วจะไปสู่ในเรื่องราวของการที่จะเสด็จสู่สวรรค์ได้มันไม่มีนะคะดังนั้นเนี่ย การที่เราจะอยู่ในคลื่นของพลังงานการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูการอยู่ในคลื่นพลังงานของความรักอย่างไร้เงื่อนไขไร้เงื่อนไขก็คือไม่มีเงื่อนไขนะคะไม่ต้องไปเอาเป็นความรักผูกพันฉันกับเธอต้องมีผลประโยชน์ต่อกันฉันชู้สาวอะไรต่างๆไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นความรักนะคะที่เห็นอยากจะมอบสิ่งดีๆนะคะมีความรู้สึกในเรื่องราวของการที่อยากให้เขาประสบความสุขประสบความสำเร็จนะคะสุขภาพแข็งแรงและเจริญก้าวหน้าอันนี้เป็นลักษณะแบบนั้นเมื่อนะคะเขาทำไม่ดีกับเราเราก็จะไม่ตัดสินทันทีนะคะและเราก็จะมีในเรื่องราวของเมื่อมีความรักอย่างไร้เงื่อนไขเราจะเมตตาเขาเพราะเรากำลังรู้ว่าเขากำลังทำปฏิกิริยาบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มากระทบเราแต่ถ้าเราไม่รับมันจะกลับไปหาเขาเอง คุณนึกออกไหมอันนี้เป็นเรื่องราวสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนทั้งหมดเลยแต่ยุคนี้สมัยเนี้ยมันเป็นเรื่องราวของการสื่อสารและทำได้ง่ายๆแบบที่เราทำอย่างนี้แหละนะคะเมื่อในเรื่องราวของนะคะการที่เราจะอยู่ในยุคพลังงานใหม่นะคะแล้วเรามีในเรื่องราวของการที่บอกว่าถ้าไม่มาขอบคุณก่อนนอนเนี่ยนะคะจะต้องทำไงมันยิ่งยอดเยี่ยมเลยค่ะที่รักนะคะยอดเยี่ยมมากๆก็คือว่าคุณจะได้มีสภาวะจิตนะคะที่เป็นภาวนาจิตอยู่ทุกที่ทุกเวลาเขาเรียกอาการิโกอาการิโกปฏิบัติธรรมนะคะก็คือปฏิบัติได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสภาวะนะคะไม่ได้มีรูปแบบไร้ขีดจำกัดนะคะคุณจะอยู่ตรงไหนก็ได้แต่เมื่อไหร่ที่จิตคุณภาวนาคำว่าขอบคุณอ่ะวันนี้นะคะคุณกำลังกินไอติมสเวนเซ่นอยู่ขอบคุณไอติมสเวนเซ่นนะที่ทำให้ฉันมีความสุขฉันมีขอบคุณจริงๆร้านนะคะมีรสไอศกรีมเยอะแยะมากมายแต่ฉันเลือกชอบนะคะรสมะม่วงอะไรเงี้ยนะคะไอศกรีมมะม่วงคือคุณไปอยู่ตรงไหนก็มีความสุขได้นะคะวันนี้มันทอจี้ก็ไปเล่นพูลมันทอจี้ก็ขอบคุณโต๊ะพูลขอบคุณลูกพูลขอบคุณไม้พูลขอบคุณนะผู้ผลิตในเรื่องราวเกมกีฬาโต๊ะนะคะการเหมือนโต๊ะสนุกเกอร์นะมันเป็นเรื่องราวของความสนุกสนานและก็เป็นความสุขนะคะเพราะพลังงานของความสนุกสนานมันเป็นสร้างความสุขถ้าเราใส่ในเรื่องของความ ขอบคุณเข้าไปขณะที่เราเล่นก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันทำให้จิตเราติดสมาธิไปในตัวติดสมาธิไปในตัวอันนี้คือเมนทอร์ที่แค่ยกตัวอย่างนะคะส่วนนะคะการใช้แรงสั่นสะเทือนข้อที่3ก่อนนอนนะคะมาเรื่องราวของความรักอย่างไร้เงื่อนไขที่บริสุทธิ์ ที่บริสุทธิ์นะคะความรักที่บริสุทธิ์นะคะมันเปรียบเทียบกับอะไรเนี่ยความรักที่บริสุทธิ์เหมือนความรักของแม่ที่มีกับลูกนะคะเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขและมันบริสุทธิ์มากๆคือมีแต่ความปรารถนาดีมีแต่เรื่องที่จะให้มากเท่าไหร่ก็ให้ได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 ้ก็คือมันไม่มีเรื่องเงื่อนไขอ่ะเพราะคุณก็ได้ความไม่มีเงื่อนไขมาจากนะคะเรื่องราวของพระจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของผู้ที่ให้เรามีชีวิตนะคะ จะหมายถึงนะคะพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของตัวคุณเองก็ได้นะคะหรือจะหมายถึงนะคะพระผู้สร้างอันนี้เป็นเรื่องราวของพระเจ้าอยู่ในตัวคุณเลยนะ ถ้าพูดไปพูดมาเนี่ยหลังๆนะคะพวกเราจะได้ยินคำว่าตัวคุณมีพระเจ้าอยู่ในตัวคุณนะคะก็ไม่แตกต่างนะเพราะคิดดูสิคุณมาเกิดอะนะคะแต่คุณไม่ตื่นรู้อะไรเลยไม่รู้ว่าชีวิตคืออะไรไม่รู้เกิดว่ามาทำไมเข้าใจไหมคะแต่กลไกในร่างกายคุณอะดูแลนะคะให้ตัวคุณเองเติบโตเติบโตเติบโตจากตั้งแต่ตัวเด็กเล็กๆและเติบโตจนโตสมวัยนะคะแล้วกระบวนการต่างๆที่คุณยังไม่ตื่นรู้ขณะที่คุณเรียนหนังสือจนจบระดับไหนระดับไหนนะคะแต่ก็ยังมีในเรื่องราวกลไกที่มันนะคะมันสอดแทรก ที่คุณอาจจะมีความรู้สึกจินตนาการนะคะเป้าหมายในเรื่องอะไรที่มันสอดคล้องเหตุการณ์สถานการณ์มันจึงนำพาชีวิตคุณไปในแนวทางที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยนะคะอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันที่นะคะทั่วประเทศทั่วโลกต่างก็ฟื้นฟูในเรื่องราวของเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะแต่คุณยังไม่สามารถไปไหนถึงไหนได้ต้องมาตรวจเช็คว่าพลังงานตรงไหนที่คุณยังนะคะไม่ได้ทำและคุณนะคะสามารถทำได้นี่คือเวิร์กช็อปที่มันทอจีให้ในวันนี้ก็ใช้3ข้อนี้นะคะต่อเนื่องไปอย่างต่ำ21 วันหลังจาก21 วันไว้เรียบร้อยแล้วคุณจะมีวินิจฉัยพิจารณาด้วยตัวเองว่าคุณจะทำต่อหรือพอแค่นี้นะคะไม่ต้องมากังวลนะคะมันทอจีก็เป็นกลุ่มคนที่ต้องฝึกตัวเองนะคะกับเรื่องพลังงานใหม่ๆพวกนี้เหมือนกันเพราะเกิดมามีการใช้ชีวิตมาพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ไม่เคยสอนในเรื่องราวเหล่านี้เพราะท่านไม่มีองค์ความรู้แบบนี้เข้าใจไหมคะโทษท่านไม่ได้นะคะเพราะว่ายุคสมัยในการเกิดเนี่ยนะคะองค์ความรู้แต่ละช่วงแต่ละตอนเนี่ยไม่เหมือนกันท่านก็รู้แบบตอนที่ท่านรู้ถ้าท่านรู้แบบตอนนี้นะคะ ถ้าท่านรู้แบบที่เรารู้ตอนนี้ท่านก็สอนเราหมดแล้วนะคะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายรักลูกรักหลานทุกคนแนวทางไหนที่เป็นแนวทางการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำไมเขาจะไม่ถ่ายทอดใช่ไหมคะแต่องค์ความรู้สมัยก่อนมันไม่มีแบบนี้ไงแบบนี้นะคะรวมทั้งเทคโนโลยีด้วยสมัยก่อนก็ไม่มีก็มันมีตอนนี้นะคะแล้วเรื่องราวนักวิทยาศาสตร์ที่มีงานวิจัยไปนะคะศึกษาเรื่องราวธรรมะของพระพุทธเจ้าก็มาสืบค้นได้ตอนนี้นะคะในเรื่องราวมิติของพลังงานนี่มิติของพลังงานที่มีคลื่นค่าในการวัดน่ะว่ามันมีกี่เฮิร์ตกี่เฮิร์ตกี่เฮิร์ตน่ะมันไปตรงกับชั้นสวรรค์นะคะแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นของพระพุทธเจ้านั่นแหละสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในยุคนี้นะคะดังนั้นในเรื่องราวของธรรมชาติของชีวิตกับธรรมะการปฏิบัติธรรมนะคะกับยุคนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเป็นบุคคลคนหนึ่ง ที่จะทำตัวเองให้มีความสุขทำตัวเองให้มีความสำเร็จและไอ้ความสุขความสำเร็จที่ตัวเราทำให้กับตัวเราเนี่ยมันจะเป็นตัวนะคะเสาพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่แผ่กระจายไปให้กับผู้อื่นด้วยเมื่อสิ่งใดที่เราทำเพื่อตัวเราผู้อื่นจะได้ด้วยเมื่อสิ่งใดที่เราทำให้เพื่อผู้อื่นด้วยจิตอันบริสุทธิ์ที่จะเป็นความปรารถนาดีให้ผู้อื่นนั้นน่ะเราก็ทำให้กับตัวเองด้วยดังนั้น นี่คือความเป็นหนึ่งเดียวโดยที่เป็นภาษางดงามมากความเป็นหนึ่งเดียวคือความเป็นหนึ่งเดียวทางด้านพลังงานไม่เป็นหนึ่งเดียวทางด้านสสารนะคะคือสสารเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของการรวมตัวนะคะในชีวิตใครก็ชีวิตของแต่ละหน่วยนะคะและแต่ละหน่วยนั้นก็มีความรับผิดชอบเสมือนเป็นจักรวาลของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบตัวเองตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าจำนวนแค่ความรับผิดชอบศีรษะจรดเท้าของตัวละแต่ละคนเองเนี่ยก็จำนวนนะคะ80 ถึง 100 ล้านล้านเซลล์แล้วทำยังไงให้ครัวตัวคุณเองใน80 ถึง 100 ล้านล้านเซลล์นะคะอยู่ในกระแสพลังงานนะคะที่ไม่ตกเลยนี่ก็คือยอดเยี่ยมมนุษย์ละเข้าใจไหมคะดังนั้นวันนี้ Mentology ก็ถือว่าเป็นของขวัญ ให้พวกเรา สำหรับใครบางคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องราวของการสร้างความสำเร็จให้รวดเร็วก็ใช้3แรงสั่นสะเทือนนี้ก่อนนอนนะคะเมื่อคุณรู้จักคุณค่าด้วยการขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ในแต่ละวันแต่ละวันนะวันนี้ก็คือใช้ของวันนี้เนาะก็เขียนแต่วันนี้แล้วก็ขอบคุณกับสิ่งที่คุณได้เจอด้วยความซาบซึ้งกตัญญูของสิ่งที่คุณได้เจอวันนี้นะคะ3นะคะมอบความรักอย่างไร้เงื่อนไขคุณก็อยู่ในคลื่นของพลังงานสูงสูงทั้ง3คลื่นก่อนนอนและนะคะระหว่างคุณหลับไปสิ่งที่คุณกระทำตรงนี้ก่อนนอนนะคะมันก็จะเป็นเหมือนตัวนะคะชโลมนะคะจิตวิญญาณของตัวคุณเองอาบไปด้วยในเรื่องราวพลังงานคลื่นพลังงานดีๆขณะนอนหลับคุณก็จะนอนหลับสบายนะคะผ่อนคลายและตื่นเช้าขึ้นมาคุณก็จะกระปรี้กระเป๋ามีพลังนะคะในการที่จะไปเจอสิ่งใหม่ๆเพราะนะคะคุณได้นำในเรื่องราวของร่างกายของคุณจิตวิญญาณของคุณเข้าสู่นะคะในกระบวนการที่ดีงามสอดคล้องกับธรรมชาติอย่างแท้จริงวันนี้จึงเป็นของขวัญที่จะทำให้ทุกคนนอนหลับฝันดีได้ดีที่สุดลองทำดูนะคะ ไม่ต้องเชื่อค่ะเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นวิทยาศาสตร์ของชีวิตคุณทำคุณได้เองนะคะคุณทำคุณได้เองผลลัพธ์มันเกิดขึ้นกับคุณในขณะที่คุณทำมันเป็นผลลัพธ์ด้านดีแน่นอนค่ะคนทั่วโลกพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วดังนั้นคนอื่นเขาทำประสบความสำเร็จแล้วอะไรล่ะทำไมคุณจะทำไม่ได้ล่ะอันนี้เป็นเรื่องที่คุณเอาไปลองใช้ได้เลยค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะด้วยความรักและปรารถนาดีบ๊ายบายค่ะ